เห็ดเหลืองงามๆนะจ๊ะ เห็ดเหลืองงามมากเลย นี่ ลุงนั่งรอในรถค่ะ ลุงไม่ค่อยจะ ปกตินะ <laughs> ลุงไม่ค่อยสบายทุกคน ดูดิสวยงามมากเลย เดินมาคนเดียว นี่อีกดอกหนึ่ง ก็ว่าจะเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเนาะ ก็ดูซิว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่านะ ภาวนาให้เจอเห็ดงามๆแบบนี้ นี่เขาเกิดนานแล้วนะ ดอกเขาเริ่มใหญ่ เห็นแล้วทุกคน เห็นเห็ดแล้วค่ะ นี่ไง ว้าว หลายดอกเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะ คุณลุงนั่งในรถเหมือนเดิมบอกไปแล้วเนาะ <laughs> คุณลุงนั่งรอในรถนะคะ คุณลุงไม่ยอมมาด้วยอ่ะ คุณลุงไม่ยอมมาเก็บด้วย คุณลุงบอกว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบาย เจ็บคอ อันนี้ดอกยังเล็กอยู่เลย นี่ค่ะ มันเหมือนตัวอะไรมาเหยียบอะหักเลย นี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ เขาไม่มีน้ำนะ ฝนไม่ค่อยตก เขาก็เลยแบบดูเหมือนแห้งๆ แล้วพอเขามาถูกน้ำ เขาก็ มีอาการ เน่าบ้างขึ้นราบ้างอะนะคะ ดอกนี้ ดอกนี้น่าจะเอาขาได้อยู่นะ เป็นเล็มเอาไอเนี่ยออกลา เขากำลังเกิดทุกคน เดี๋ยว วันหลังมาใหม่กับลุงดีกว่า เพราะว่าเขาก็ยัง ไม่โตเต็มที่เนาะบางดอกนะคะ เก็บแต่ดอกใหญ่ๆก่อน นี่ ฟังเสียงรถไฟ มันอยู่ไม่ค่อยไกลจากถนนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ทางรถไฟก็จะเลยไปอีกนิดนึง วันนี้ไปงานไทยมาทุกคนเลยออกมาช้า ตอนนี้เป็นเวลา อีก10นาที6โมงนะคะ อีก10นาที6โมงเย็น ก็ไปงานไทยงานวันแม่ ก็เห็นคนไทยมีความสุขก็สนุกดีนะคะ ดูคนไทยฟังเพลง เพลงไทย มีความสนุกสนานกันนะคะ เต้น บันเทิงรื่นเริงกันดี มัดก็เลยบอกลุงว่าอยากไปป่าอยากไปเก็บเห็ด อยากไปดูเห็ดป่านี้อะไรเงี้ย เขาตัดป่านะคะ ก็ ไม่คิดว่าจะเดินมาเจอนะคะ มันเหมือนแบบ ป่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราเดินหลงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ได้นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาตัดขากัน มาจะตัดขาไปเลยนะคะ เพราะว่า เวลาไปถึงบ้านแล้วจะได้แค่ทำความสะอาดอย่างเดียว ก็เดี๋ยวอันนี้ไปค่อยไปเล็มเอา มองเห็นไหมนี่ ตัดขาไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไป ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ขาเขาอยู่ในป่าไปดีกว่า ดอกหนึ่งค่ะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะแก่มากแล้วนะ เก็บตรงนี้อีกนิดนึงก่อนนะคะ ถึงไปดูกลุ่มใหญ่นะคะ มันเหมือนเขาจะขึ้นลานะ เขาขึ้นมาไม่ได้ แล้วเขาตรงนี้มันเป็นแอ่ง เขาก็เลยถูกน้ำเนาะ มาค่ะทุกคน มาดูตรงนี้ กลุ่มนี้ เห็นไหมคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หรือว่าเขายังไม่ค่อยเกิดเนาะ นี่ค่ะ เขาอาจจะยังไม่ค่อย เกิดก็ได้นะ นี่ เดี๋ยวเก็บดอกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวดูดอกที่พอเก็บได้แล้วก็เก็บไปก่อน แล้วก็ค่อยมาเก็บใหม่ทีหลัง เก็บดอกนี้ก่อนเลย ทากเริ่มเจาะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะ คือฝนตกหนักมา2 วันแล้วอะค่ะ มันเหมือนเขาได้น้ำเต็มที่เกินไปอะ เหมือนดอกเขาแห้งแล้วเขาได้น้ำเต็มที่เกินไป เขาก็ มีอาการแฉะ เยอะนะ เขาเยอะมากเลย แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมดอกเขาเหมือน จะเริ่ม แฉะ อุ้ยตัวทากทุกคน อันนี้ก็เก็บหมดนะ เพราะว่าเขา เหมือนจะ ไม่ค่อยโตแล้วนะ เราเหมือนโคนจะเน่าแล้วด้วย อุ้ย ดอกไหนที่เติบโตได้ก็ปล่อยให้เขาเติบโตไปนะคะ อันนี้ไว้ก่อนดีกว่า เพราะมัดเชื่อว่าตรงนี้ไม่มีใครมาเก็บ น่าจะมีแต่ มัดนี่แหละมาเก็บตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกปีที่มาก็จะได้เก็บตลอด เดี๋ยวเรา เก็บไว้ก่อนดีกว่า อันนี้หมก ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แล้วก็เก็บไป ส่วนใหญ่จะเน่าซะมากกว่า ดอกนี้งั้นนะเน่าเห็นไหม น้ำเขาได้เยอะจนเกินไปจนเขาแฉะเนาะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็จะเป็นต้นไม้ที่ล้มนะ ล้มเยอะมากเลยลมพัดแล้วต้นไม้ล้ม เขาแบบว่า <laughs> ล้มเนี่ย กี่ต้นเนี่ย หลายต้นมาก 1 2 3 4 ต้นไม้ล้ม <laughs> เพิ่งล้มไปนะเนี่ย เพราะว่ามัดมาครั้งที่แล้วอ่ะ ที่มากับลุงอะค่ะ ยังไม่เห็นต้นไม้ล้มนะ ครั้งที่แล้วมาแต่ไม่เจอเห็ดไง เพราะเขายังไม่ออกไงคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เขาตัดป่าด้วยอะไรด้วยเนี่ย เราแบบว่าไม่แน่ใจว่าเรามาถูกตำแหน่งหรือเปล่า ถูกที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พอดีเขายังไม่ออกไง ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วเห็ด แล้วเขาออกช้านิดนึงเนาะ ทุกคน วู้ฮู้ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นอีก เรากำลังเดินเข้ามาในป่า <laughs> นี่ถนน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ถนน <laughs> ลุงจอดรถอยู่ตรงนู้น นี่ มาเจอเลยทุกคน เราก็เก็บดอกใหญ่ก่อนเนาะ ดอกเล็กก็เก็บไว้ ดอกเล็กก็เก็บไว้ให้คนอื่นเขาเก็บบ้างอะเนาะ เผื่อคนอื่นเขามาเจอเหมือนเรา <laughs> นี่ นี่ค่ะทุกคน เนี่ยดอกเล็กๆเก็บไว้ก่อนนะคะ ทุกคนลมพัดแรงมาก ต้นไม้ก็โยกเยกโยกเยก ทุกคน มาเจอนิดนึงตรงนี้ ข้างบนนู้นอีก ได้หลายดอกอยู่นะคะ เก็บดอกนี้ก่อน เขาก็เริ่มอันนี้นะ ทุกคนดูดิ เขาเน่าหมดเลยอะ เสียดาย เขาเกิดมานานแล้ว <coughs> เขาเกิดนานแล้วเนี่ย ดู ขึ้นราแล้วทุกคน เสียดายมากเลย นี่ขึ้นราจริงๆ อันนี้น่าจะใช้ได้อยู่ เจอตรงนี้อีกนิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะ น้องจะเน่าอีกไหม ได้อยู่นะทุกคน นี่ อีกแล้ว นี่เลย แต่ทำไมเหมือนมีคนมาเก็บแล้วไม่เอาไป หรือตัวอะไรมันเตะ หรือตัวอะไรเตะ หลายดอกเลยจ้ะทุกคน เนี่ยลองเก็บดูนะว่า น่าจะเป็นตัวสัตว์มาเตะมากกว่านะ โอ้โห ตัวสัตว์มาเหยียบทุกคนเละหมดเลย นะคะ น่าจะได้สักแค่ 2-3 ดอกนั่นเองอะตรงเนี้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกนิดนึง คนตรงนี้ก็กำลังเกิดนะเนี่ย นี่หนึ่งดอก ติดถนนเลยทุกคน <laughs> ติดถนนเลยดูดิ เห็นถนนไหมนู่นน่ะ นี่เห็ด นี่มาเจอตรงนี้อีกนิดนึงค่ะทุกคน ชอบมากเลยอ่ะ ที่มันเกิดแบบเนี้ย สวยนะ เนี่ย บางดอกก็จะโดนสัตว์เหยียบไปแล้ว หักไปแล้วก็มี เนี่ยหักไปแล้ว เสียหายไปแล้วนะคะ เอาดอกนู้นก่อนดีกว่า นี่ค่ะ เอ้า สองดอกติด นี่ นี่ค่ะ กำลังกินเลย อันนี้เล็ก เล็กเกิน ตัวนู้นอีก นี่อีกทุกคน อีกนิดนึง น่าจะเน่าแล้วนะ ดอกนี้ไม่ได้ละ เขากำลังเกิด กำลังเกิด นิดนึง นี่อีกดอกหนึ่ง แอบอะไรตรงนี้เนี่ย